เห็นได้ชัดเลยว่ามันอยู่ในร่มแต่มีวิวแบบนี้ได้ยังไงหอคอยนี้มันสุดยอดไปเลย แต่ที่แบบนี้จะมีผู้พิทักษ์จริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ ข้าทำเส้นทางนี้ไว้ ข้าปลูกต้นไม้พวกนี้ไว้ หากเจ้าต้องการผ่านไป เจ้าก็จงส่งของมีค่ามาซะ ช่างเป็นสโลแกนที่เห่ยจริงๆไม่เห็นจะคล้องจองกันเลย แล้วมันจะหนักหัวเองหรือไงฟะ นายเป็นผู้พิทักษ์ชั้นสี่จริงๆงั้นหรือ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ผู้พิทักษ์ชั้นนี้เป็นโจรพวกแกนี่มันไม่เหมือนกันสักชั้นเลยจริงๆ อย่ามาหัวเราะใส่ข้าอย่าคิดว่าผู้พิทักษ์ทุกคนจะอารมณ์ดีข้าสามารถทำให้แกสัมผัสถึงความโหดร้ายของหอคอยนี้ได้เสมอ การที่พ่ายแพ้เด็กอย่างแกผู้พิทักษ์คนก่อนๆช่างอ่อนแอจริงๆแต่จะจัดการข้ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก อย่างไรก็เถอะข้าไม่ใช่โจรที่ไร้เหตุผลตราบใดที่แกเอาเงินให้ข้าแกก็จะผ่านชั้นต่อไปได้ ค่าผ่านทางคือ500เหรียญหากไม่ให้มันมาก็ต้องจ่ายด้วยชีวิตของแก แพงเกินไปแล้วค่าลงทะเบียนยังแค่120เองนะ ภาพอะไรไร้สาระถ้าไม่มีเงินแกก็ไปไหนไม่ได้ ถ้าฉันจ่ายตังก็จะไปได้เลยใช่ไหมใช่แล้วล่ะโอเคขอหาแป๊บ ฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าเจ้าเงินไปจ่ายค่าลงทะเบียนหมดแล้วดังนั้นมันก็มีแต่ความตายอยู่แล้วล่ะที่รอเจ้าอยู่ เจอแล้ว อันนี้500พอดี อะไรวะเนี่ยไหนไอ้คนเฝ้าประตูมันบอกว่ามันเอาเงินทั้งหมดจ่ายค่าเข้าประตูไปแล้วไง งั้นไปแล้วนะขอบคุณเดี๋ยวก่อนสิ ข้าพูดผิดไม่ใช่แค่500แต่เป็น 5,000 ถ้าแกจ่ายมา 5,000 แกก็ไปได้ อะไรเนี่ยนายกลับคำพูดของตัวเองได้ยังไงกันแล้วข้าจะไปมีมากมายขนาดนั้นได้ยังไงนายสร้างเรื่องมางั้นเหรอ ใครสร้างเรื่องมา5,000จริงๆตอนแรกข้าแค่จำผิด ไม่อะเห็นเลยว่าแกโกงเอาเงินมาไม่งั้นก็ตายไปซะ โอเคโอเคขอหาแป๊บหนึ่งละกัน มาดูกันว่าแกจะหนีไปได้ยังไง เจอแล้ว 5,000 พอดีเลยอะเฮือ เอ๋เป็นอะไรไปน่า เอามานี่ กระเป๋าเล็กๆนี่มันทำไมมีเงินเยอะจังวะ ว่างเปล่า โอเคยืนยันแล้วว่าแกไม่มีเงินแล้ว เอาคืนไป ตอนนี้ค่าผ่านทางคือ 50,000 ดูสิว่าแกจะเอาที่ไหนมาจ่าย มันจะเกินไปแล้วนะนายจงใจให้ข้าไม่มีตังจ่ายนาย นี่มันพื้นที่ของข้าข้าจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้าเว้ย ถ้าแกเอาเงินออกมาได้อีกคราวนี้ข้าจะเอาสะพานมาส่งแกขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้ สะพานอยู่ไหน โอ้ดูเหมือนว่าข้าจะเป็นกบในกะลาจริงๆสะพานอยู่ไหน จากเรื่องวันนี้ดูเหมือนว่าข้ายังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกมาก เฮ้สะพานอยู่ไหน ตอนนี้เจ้าอายุยังน้อยในอนาคตเจ้าจะต้องเป็นใหญ่แน่ๆเจ้าจะต้องโดดเด่นเหนือผู้คนทั่วไปแน่ เฮ้สะพานอยู่ไหนที่นายบอกเมื่อกี้น่า เอ๋ ข้าอยู่ไหนเนี่ย แกเป็นใครแกเป็นนักผจญภัยงั้นหรือข้าเป็นผู้พิทักษ์ของที่นี่ข้าจะไม่ปล่อยให้แกผ่านไปง่ายๆแน่ แล้วแกทำไมต้องมาแกล้งความจำเสื่อมด้วยฟะเนี่ยแกรู้แผนของข้าได้ยังไงกัน ผู้วิเศษใช่แล้วต้องเป็นผู้วิเศษแน่ๆอะไรกันไร้สาระบ้าบอน่าข้ายังใช้เวทไม่เป็นเลยด้วยซ้ำอย่าเปลี่ยนเรื่อง นักเวทแต่ใช้เวทไม่เป็นอย่ามาหลอกข้าให้ยาก ข้าเป็นผู้วิเศษแต่นั่นไงยอมรับแล้วข้าเกลียดพวกโกหกแกจงตายไปซะ ข้ายอมรับอะไรกัน ข้าเข้าใจแล้วไอ้ข้าผ่านทางเนี่ยมันก็ข้อแก้ตัวเพื่อแค่อยากจะสู้กับข้าใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแกสามารถเสกเงินอีกได้ไหมล่ะ ข้าบอกไปแล้วไงว่ามันไม่ใช่เวทข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ตอนที่ข้าใช้มันก็จะออกมา แกมันให้คนหลอกลวงแกจงไปแก้ตัวในนรกซะ ข้าไม่อยากสู้กับนายตอนนี้ข้าก็ให้ข้าผ่านทางไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะ โอเคโอเคถ้าไม่อยากตายก็เอาเงินมา50,000 500,000 5 ล้าน อะไรนะ ยังไม่พอต้อง5,000 ล้าน 50,000 ล้านมาดูกันว่าแกจะมีไหม ใครมันจะไปมีเงินเยอะขนาดนั้นกัน งั้นก็จงตายไปซะ หรือ อ้อ อะไรฟะเนี่ย นะนี่ ไม่เป็นอะไรนะข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงออกมา ลืมไปเลยใช้โอกาสนี้แหละหนีก่อนดีกว่า ข้าพ่ายแพ้น่าละอายจริงๆ ดีจริงๆที่ในกระเป๋ามีเงินออกมามันมีเงินมากขนาดนั้นได้ยังไงกัน นั่นหมายความว่าข้าไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารกับเสื้อผ้าอีกแล้ว ว้าวนี่มันเมืองนี่ หอคอยนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงๆมันมีแบบนี้ด้วยงั้นเหรอหรือว่าจะเป็นคาถาบังตาของผู้พิทักษ์ ฮ่าฮ่านายคงเป็นนักผจญภัยมือใหม่สินะอย่าคิดว่าที่นี่ไม่มีผู้พิทักษ์มารบกวนนายหรอกมันเป็นจุดแวะพักผ่อนของนักผจญภัยนะฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้นี่เอง ขอข้ากินให้พุงแตกไปเลยละกัน ซาลาเปาหมู20 อันครับ อ่ะนี่จ้า นี่เงินครับ ทำไมมันไม่ออกมาเนี่ยส่งแขก ออกไปผลซอ หิวจัง นายน้อยขอเงินหน่อยขอรับ คือว่า นายขอผิดคนแล้วตอนนี้ข้าก็ไม่มีเงินเลยแค่บาท2 บาทก็ได้ครับ ข้าพูดจริงๆไม่เชื่อนายก็ดูได้ เอ๋ อะไรเนี่ยมีเงินออกมาก็ต่อเมื่อให้คนอื่นแล้วข้าจะไปใช้เงินได้ยังไงกัน กระเป๋านี่มันเล่นตลกกับข้าอยู่หรือไงฟ้า โอ้ย ไอ้สารเลวนี่แกกล้าโยนตัวทิ้งได้ยังไงฟ้า กระเป๋าพูดได้ ไร้สาระน่าข้าเป็นถึงเครื่องมือวิเศษระดับสูงข้าก็ต้องพูดได้อยู่แล้วสิ เครื่องมือวิเศษ โอ้ใช่ข้าเป็นผู้วิเศษแกก็ต้องเป็นเครื่องมือวิเศษของข้า และทำไมนายถึงไม่ให้เงินข้าซื้อซาลาเปาล่ะ นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้าเฟ้ย นายก็ไม่ควรให้ข้าอดอยากนี่ อย่าเอาแต่พึ่งคนอื่นสิอยากได้อะไรก็ทำเอาเองสิ สวัสดีครับพี่สาว แกเป็นกระเป๋าแบบไหนกันแน่วะเนี่ยแถมดันทะลึ่งอีกด้วย ไอ้บ้าเอ้ย เอ๋ อ๋อ ลืมไปแล้วเหรอว่าแกมีพลังมากแค่ไหนเจ้าทึม มีอะไรกันหรือทำไมคนเยอะแยะจัง ท่านนายกท่านนายก ใครเป็นคนทำ ไอ้นั่น แฮ่ คุณเป็นนักผจญภัยมือใหม่ใช่ไหม ใช่ครับไม่ต้องกังวลไปผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ยังไงก็ตามนี่เป็นจุดเด่นของที่นี่มันคงไม่มากเกินไปใช่ไหมถ้าผมจะขอให้นายซ่อมมันใหม่ ไม่เด็ครับผมขอโทษจริงๆ เอาล่ะฉันจะให้เวลานาย3 วันในการซ่อมมัน ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งดีใจไปถ้าหากครบ3 วันแล้วนายยังซ่อมมันไม่ได้ ข้าก็จะไม่ให้นายขึ้นไปชั้นถัดไป เอาไงดีล่ะเนี่ยข้ายังไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงดีถ้าซ่อมมันไม่ได้ก็จะถูกเตะออกจากหอคอยอีก ถ้านายไม่ได้ทึ่มขนาดควบคุมพลังตัวเองไม่ได้มันก็คงไม่เกิดเรื่องนี้หรอกแทนที่จะว่าข้าทำไมนายไม่ช่วยข้าหาวิธีแก้ล่ะ เอ๊ะนั่นนายคนที่นายกให้ซ่อมรูปปั้นนี่มัวนั่งทำอะไรอยู่ล่ะ ข้าไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลย จริงๆนายไม่ต้องซ่อมมันเองหรอกในเมืองมีช่างแกะสลักอยู่นะเขาอาจจะช่วยนายได้ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมาก พระเจ้าฉันโคตรสวยเลย ช่างอาจ้า นะนั่นใคร ช่างผมเป็นนักผจญภัยมือใหม่วันนี้ทำรูปปั้นเสียหายโดยไม่ได้ตั้งใจช่างช่วยซ่อมให้มันหน่อยได้ไหม ได้สิช่างคุยง่ายจัง แค่เอาตังมาข้าก็จะทำให้แล้วเริ่มคุยไม่ง่ายซะแล้วสิ รูปปั้นนั่นก็ประมาณสัก200,000ก็จะแพงเลย ได้สิเอ๋ เราไปเดทกันไหมคนสวยมันเอาอีกแล้ว เอ๊ะช่างบอกว่ามันราคา200,000น่า ข้าได้ยินแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย นายจะไม่ช่วยข้าแล้วข้าจะไปเอาเงิน200,000มาจากไหนกันมีแต่นายที่เอามันออกมาได้ เจ้าทึ่มเอ้ยแกรู้ไหมว่าข้าอ่อนแอแค่ไหนหลังจากเสกมันมาการทำแบบนั้นมันดูดพลังของข้านะคิดว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ก็ได้งั้นเหรอจริงดินอกจากนี้มันต้องรอเวลาคูลดาวน์ด้วย จริงงั้นเหรอเนี่ย และฟังให้ดีนะอย่าคิดขอให้คนอื่นแก้ปัญหาของตัวเองแกควรจะต้องหาวิธีแก้มันด้วยตัวเองเข้าใจ แต่ว่า ไม่มีแต่หากข้าไม่อยู่ที่นี่แล้วเจ้าจะทำยังไงล่ะ แค่ทำมันด้วยตนเองหลังจากวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ข้าเข้าใจแล้วข้าจะทำมันเอง เอ๊ะที่นายบอกจะซื้อรถให้ฉันนายยังจะซื้อมันอยู่ไหม แน่นอนสิเอาไปเลย10 คัน ข้าคิดว่ามันคงจะไม่ยากข้าก็แค่ต่อมันเข้าด้วยกัน นี่แหละ ใช่แล้วข้าต้องทำมันได้ เช้าวันต่อมา หนุ่มน้อยเจ้าเสร็จหรือยังเนี่ย เอ๋ นะนี่มัน ทำอะไรของแกเนี่ย ข้าทำดีที่สุดแล้วช่างมันไม่ช่วยข้าเลย นั่นมันไม่ใช่ธุระของข้าแต่เราตกลงกันไว้3 วันหากนายทำมันไม่ได้ข้าก็จะให้นายผ่านไปไม่ได้ คุณไปทำงานคุณเถอะผมจะลองทำดูใหม่อีกครั้ง เช้าวันต่อมา ไม่ผ่านไม่ผ่าน เฮ้อ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ข้าต้องทำมันให้ได้ถ้าข้าทำไม่ได้ต้องถูกเตะออกจากหอคอยนี้แน่ๆ เฮ้พ่อหนุ่ม นายยังทำไม่เสร็จอีกงั้นหรือ นายนั่นเองขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะ ไม่เป็นไรเนื่องจากนายก็ทำมาด้วยตนเองดูเหมือนว่านายยังมีความตั้งใจอยู่นะ ก็ใช่แหละแต่ว่าเหลือเวลาแค่อีก1 วันไม่รู้ว่าจะเสร็จทันไหม ที่จริงนายไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะข้าไม่เคยเห็นใครที่จะผ่านชั้นนี้ไปได้เลย เฮ้ทำไมล่ะ เพราะว่านายกเทศมนตรีก็เป็นคนธรรมดาเท่านั้นเอง นายแค่ใช้ความแข็งแกร่งของนาย นายก็จะผ่านด่านนี้ไปได้ง่าย ๆแล้ว นายจะบอกให้ข้าใช้กำลังงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ จะไปนั่งซ่อมรูปปั้นทำไมล่ะ แต่นายกบอกไว้ว่าถ้าข้าซ่อมมันไม่ได้ก็ผ่านไปไม่ได้เหมือนกัน นั่นก็แค่ข้อตกลงของนายกับนายก ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีกฎแบบนั้นอยู่แล้วนี่ ถ้าอย่างนั้น ไม่เป็นไร เนื่องจากข้ารับปากไปแล้วข้าก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ข้าตกลงไว้ ข้าทำงานต่อล่ะขอบใจนายมาก มันยังจะมีคนซื่อแบบนี้อยู่อีกงั้นเหรอ เช้าวันต่อมา ว้าว ฉันไม่ได้หวังเลยว่าเจ้าหนุ่มนี่จะสามารถซ่อมมันได้ มันแทบไม่ต่างจากเดิมเลย สุดยอด เฮ้เฮ้ข้าทำได้แล้ว โทษทีนะพ่อหนุ่ม เอ๋ สิ่งนี้มันยังใช้ไม่ได้อยู่ดี ข้าว่ามันยังใช้ไม่ได้ ขอโทษที ทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงบอกว่ามันยังใช้ไม่ได้ ข้าก็ทำมันเต็มที่แล้วนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้กัน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ แต่สุดท้ายแล้วข้าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โอเค ข้าเข้าใจแล้วข้าจะออกไปเอง เดี๋ยว นายไม่ต้องไปไหน ฉันจะช่วยนายเอง ทำไมช่างถึงช่วยเจ้านี่ล่ะ หรือว่าช่างถูกใจเจ้าเด็กนี่ ใช่แล้ว ใครจะไม่หวั่นไหวกับความมุ่งมั่นแรงกล้าของเจ้าเด็กนี่กันล่ะ ขอบคุณครับช่าง ช่างเป็นคนดีจริงๆ นี่เงินที่นายต้องการ ไปช่วยเจ้านั่นที จิ ฉันไม่ได้ต้องการเงิน ฉันแค่ขี้เกียจไปแกะสลัก เงินมันก็แค่ข้ออ้างเท่านั้นแหละ ไอ้สารเลวนี่ แกรู้ไหมว่าข้าน่ะอายุเท่าไหร่ กล้ามาล้อเล่นกับข้างั้นเหรอ ดูซะผลงานของข้าตะลึงไหมล่ะ สุดยอด มันช่างเป็นศิลปะที่สุดยอดมาก เอ๋ ว้าว ช่างเก่งมากเลย งดงามมาก นี่มันเหมือนกับตอนที่ข้าทำครั้งแรกเลยนี่ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ในที่สุดก็ผ่านมันมาได้สักที ถ้าไม่ใช่เพราะแก เราก็คงผ่านมันไปนานแล้วล่ะ เฮ้ อย่าว่าข้าสิ แต่ตอนนี้ข้าขอบใจนายจริงๆ ขอบใจเรื่องอะไรล่ะ ข้าคิดว่าสิ่งที่นายพูดนั้นถูกแล้ว เราต้องหัดพึ่งตัวเองไว้ให้มากที่สุด ก่อนจะไปขอพึ่งคนอื่น โอ้ ว่าแต่นายชื่ออะไรงั้นเหรอ ข้าชื่อลีซวนฮาวไซ เรียกว่าลีซวนก็ได้ ขี้เหนียวขนาดนี้ชื่อลีซวนได้ยังไง เรื่องของข้า ตามผนังนี่มีแต่ของแปลกๆแฮะ ข้าละสงสัยว่าจะเจอผู้พิทักษ์แบบไหนกัน ของเล่นชิ้นนี้มันคืออะไรกัน หมุน เอ๋ อ้า เอาเครื่องแคะจมูกคืนมาเจ้าสารเลว หูหนวกหรือไงข้าบอกให้เอาคืนมา ข้าเข้าใจแล้วเป็นผู้พิทักษ์ที่ล่องหนสินะนี่เป็นปัญหาจริงๆเลย ข้าอยู่นี่เฟ้ยมองข้างล่างสิวะเจ้าโง่ นายมาที่นี่เพื่อท้าทายอาจารย์ของข้านายเป็นผู้พิทักษ์ใช่ไหมเนี่ย เอ๋ พระผู้พิทักษ์ แฮมแฮม ลองพูดใหม่อีกทีสิ นายคือผู้พิทักษ์ วันนี้อากาศค่อนข้างดี นายคือผู้พิทักษ์ ข้าไปชั้นต่อไปดีกว่าปฏิกิริยานี่มันมองออกง่ายจัง ในที่สุดข้าก็ดูเหมือนกับผู้พิทักษ์สักที ใช่แล้วล่ะ ข้านี่แหละผู้พิทักษ์ของฉันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะ โกหกหน้าเอ๋นายรู้ได้ยังไงเนี่ย ใช่ข้าไม่ใช่ผู้พิทักษ์หรอกแต่อาจารย์ของข้าคือใคร นายไม่เคยได้ยินชื่อท่านเลยงั้นหรือท่านเป็นนักประดิษฐ์ชื่อดังของหอคอยแห่งนี้ แล้วเขาอยู่ไหนล่ะ ท่านอาจารย์กำลังประดิษฐ์ของใหม่อยู่เขาบอกว่าช่วงนี้ถ้ามีใครผ่านมาก็ให้ผ่านไปได้เลย มันคืออะไรงั้นเหรอแล้วยังต้องเก็บตัวสร้างมันอีก ข้าบอกไม่ได้หรอกนายรีบผ่านไปเหอะ ข้ายิ่งโคตรอยากจะรู้เลย แค่เราดูเดี๋ยวข้าจะตอบแทนอย่างสะสมเลย ลีซวนนายก็อยากรู้เหมือนกันสินะ นายคิดว่าข้าเป็นคนยังไงเงินซื้อข้าไม่ได้หรอก แค่นี้พอไหม ตามข้ามาเปลี่ยนนิสัยไวจัง ปกติเวลาสร้างของมันก็ต้องใช้เงินนี่ นายก็เป็นนักประดิษฐ์ด้วยงั้นเหรอใช่แล้วแต่ก็ยังเทียบกับอาจารย์ไม่ได้เลย แล้วเขาสร้างอะไรอยู่ตอนนี้ล่ะ พูดก็พูดเถอะข้าไม่รู้หรอกแต่เขาใช้เวลา3 ปีแล้ว3 ปีนี่มันช่างเป็นคนที่อดทนอะไรขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกมันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของนักประดิษฐ์ไม่ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้งเขาก็จะไม่ยอมแพ้ ท่านเป็นถึงคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ท่านทำอะไรนะ ข้าสมควรตายข้าหาประแจไม่เจอข้าไม่ควรมีชีวิตอยู่ไหนบอกว่าท่านอาจารย์มองโลกในแง่ดีไง ที่นี่ไม่มีประแจใช่ไหม อ๋อมันอยู่นี่นี่เองข้าไปทำงานต่อล่ะ อาจารย์กับศิษย์เปลี่ยนสีหน้าไวเกินไปแล้ว อาจารย์ของข้าสุดยอดไปเลยใช่ไหมก็คงงั้น เสร็จแล้ว ว้าว สุดยอด มันดูแจ๋วจริงๆ มันต้องมีฟังก์ชันจริงๆแน่นอนเลย เป็นคำถามที่ดี ข้าจะแสดงสุดยอดนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกให้ดูเอง ว้าว ว้าว มันจุดไฟได้จริงๆด้วย ใช่แล้วต่อไปเราก็ไม่ต้องใช้ไม้ขีดอีกแล้ว เป็นวิธีที่สะดวกสุดๆ เฮ้ อาจารย์ ตายไปซะ เอ๋ อย่าเอาสิ่งประดิษฐ์มาขว้างทิ้งแบบนี้สิ ข้าไม่สน วันนี้ข้าจะต้องสั่งสอนมัน อ่ะ นี่ครับ ว้าว โคตรเจ๋งเลย ยิง มันน่าเหลือเชื่อมาก อาจารย์ก็พูดเกินไป ถ้าเทียบกับอาจารย์ผมก็ไม่เท่าไหร่หรอก อย่ายิ้มแบบนี้ทุกครั้งที่ข้าชมนายจะได้ไหม หยุดอย่าขยับถ้าไม่อยากตาย เป็นยังไงล่ะ อยากจะลองดีกับข้าใช่ไหม ข้าไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้น ไฟแช็กมันถูกสร้างมาตั้งนานแล้ว ได้ได้ ถ้านายยังไม่ยอมรับ ข้าจะดูว่าปุ่มนี้ทำอะไรได้บ้าง อาจารย์อย่ากดนะ ระบบทำลายตัวเองถูกเปิดใช้งานแล้ว เอ๋ อาจารย์มันคือปุ่มทำลายตัวเอง แล้วจะทำยังไงเนี่ย ช่วยฉันเร็วเข้า มันเป็นอะไรของมันเนี่ย มันเป็นการตั้งค่าไม่ให้ใครมาช่วยถอดชุดตอนมันทำลายตัวเองนะ ทำไมต้องสร้างฟังก์ชันนี้มาด้วยเนี่ย งั้นผมขอลองถอดระเบิดดูก่อนนะ ผมเข้าใกล้อาจารย์ไม่ได้เลย เราจะทำยังไงดีล่ะ ข้าช่วยเอง ข้าแข็งแกร่ง ข้าจะจับเขาไว้แล้วนายก็ถอดระเบิดออก โอเค เหลือเวลา10 วินาที 10 9 8 เร็วเข้า ข้ากำลังแกะมันอยู่นี่ไง 7 ถ้านายสร้างมันได้ นายก็ต้องถอดมันได้ 6 5 มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันดูธรรมดานะ ถ้าเทียบกับอาจารย์ของข้า ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ยังจะมาบ้ายออีก ถอดมันได้แล้ว เอามันมานี่เร็วเข้า นายไม่เป็นไรนะ อือ นายได้รับบาดเจ็บนี่ ข้าไม่เป็นไร นายใจของเจ๋งๆกับข้างั้นเหรอ โอ้แม่เจ้าเยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่ามันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก มันทำมาจากวัสดุที่พิเศษ ข้าคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับนายมาก นอกจากนี้นายยังช่วยชีวิตพวกเราไว้อีก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ข้าจะให้เสื้อผ้านาย ฮ่าฮ่ามันไม่ธรรมดาหรอก แล้วเจอกัน เจ้าศิษย์น้อย ครับ ข้าตัดสินใจแล้ว อะไรเหรอครับ ข้าจะมอบตำแหน่งผู้พิทักษ์ชั้นนี้ให้กับนาย ตัวข้าในตอนนี้ทำได้เพียงแค่ของไร้สาระ นายที่ติดตามข้ามานานแล้ว และนายก็ยังคิดค้นสิ่งต่างๆที่ดีกว่าข้า นายโตขึ้นมากเลยล่ะ ข้ารู้ว่านายอยากจะเป็นผู้พิทักษ์มาตลอด และนายก็ทำให้ข้ามั่นใจ และภูมิใจในตัวนายจริงๆ ข้าขอชมนายจากใจจริง ตอนนี้ข้าพูดมากเกินไปแล้ว เอ๋ ท่านอาจารย์ เฮ้ยอย่าเอาขี้มูกมาป้ายข้าสิ